สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียนมือใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะบอกวิธีการเข้าไปดูกลุ่มไหนที่สามารถเอาคลิปสั้นและคลิปยาวไปแชร์แล้วก็ไม่มีปัญหานะครับแล้วกลุ่มที่เอาคลิปของเราไปแชร์แล้วมีปัญหามีการแจ้งเตือนแบบไหนนะครับแต่ถ้าพี่ๆเข้าไปเช็คดูแล้วเนี่ยเหมือนที่ผมบอกพี่ๆรีบลบออกแล้วก็ออกจากกลุ่มนั้นทันทีเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยแต่ถ้าพี่ๆยังแชร์เข้าไปอีกเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยพี่ๆก็ต้องโดนปิดบัญชีเหมือนผมนะครับโอเคนะครับผมเข้าไปดูกันเลยนะครับพี่กดเข้ามาใน Facebook เลยนะครับ กดเข้ามาเลยนะครับผมกดเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่ๆก็เลือกขีด3ขีดนะครับผมหรือรูปของเราก็ได้นะครับผมเลือกขีด3ขีดตรงนี้นะครับ กดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่ๆก็เลื่อนไปเลยนะครับผมเลื่อนไปนะครับผมแล้วก็หาคำว่ากลุ่มนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้ามาเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วพี่ๆเลือกกลุ่มของเรานะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ จิ้มมาเลยนะครับผมเข้าไปดูเลยนะครับ อย่างเช่นกลุ่มเนี้ยอันนี้ผมสมมุติให้พี่ๆดูก่อนนะครับผมสมมติว่ากลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้กดเข้ามาเลยนะครับ ถ้ากลุ่มที่สามารถแชร์ได้เนี่ยมันก็พอเลื่อนไปแล้วเนี่ยพี่ๆสังเกตเห็นไหมมันจะมีคลิปของเพื่อนนะครับผมมีคลิปของเพื่อนคลิปของพี่น้องที่แชร์เข้าไปนะครับผมโดยที่ไม่
ตายเบิ่งรูป
มีการผิดกฎผิดอะไรเลยนะครับผมสามารถแชร์ไปได้เลยทีนี้เนี่ยพี่ๆไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนี่เนี่ยพี่ๆมาดูกลุ่มที่ไม่สามารถแชร์เข้าไปได้แล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนพี่ๆมาดูกันแล้วก็ถ้าพี่ๆแชร์ไปแล้วเนี่ยพี่ๆเข้าไปเช็คดูถ้าเจอแบบที่ผมบอกเนี่ยพี่ๆลบออกเลยนะครับผมลบคลิปของเราออกแล้วก็ ลบทิ้งคลิปของเราเลยนะครับผมแล้วก็ออกจากกลุ่มนั้นนะครับผมทันทีเลยนะครับถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยพี่ๆ แบบลืมตัวแล้วก็แชร์ไปอีกเดี๋ยวก็แชร์แชร์แชร์ไปสุดท้ายก็ Facebook ก็โดนเล่นงานนะครับผมทีนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดให้พี่ๆดูนะครับเนี่ยกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้นะครับ นี่กลุ่มนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับผมเข้าไปปุ๊บ เนี่ยเข้าไปปุ๊บเนี่ยพี่ๆสังเกตดูนะกลุ่มนี้เนี่ยมันจะกลุ่มสาธารณะจริงๆครับกลุ่มเนี่ยเขาเขียนว่าเป็นกลุ่มสาธารณะนะครับผมกลุ่มสาธารณะนะแต่เวลาเราเนี่ยครับผมเวลาเราโพสต์เข้าไปเนี่ยเวลาเราโพสต์คลิปเข้าไปเนี่ยเวลาเราแชร์คลิปเข้าไปเนี่ย มันจะไม่อนุญาตให้เราแชร์เข้าไปมันก็ จะติดค้างอยู่ตรงนี้มันก็จะมาค้างอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือคลิปของเราเลยนะพี่ๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมมีแต่คลิปของเราทั้งนั้นเลยไม่มีคลิปคนอื่นนะคลิปของเราที่เราแชร์เข้าไปแล้วเนี่ยแต่เจ้าของกลุ่มเนี่ยไม่อนุญาตให้เราแชร์นะครับผมมันก็เลยอยู่แบบนี้พอเราแชร์เยอะๆแชร์บ่อยๆปุ๊บเนี่ยเจ้าของกลุ่มนี่แหละ รู้สึกว่าแบบเบื่อหรือแบบรำคาญเห็นเราแชร์บ่อยๆก็เลยมีการแจ้งเตือนไปทาง Facebook หรือสแปมเราทิ้งเนี่ย Facebook ก็มีการปิดเราเลยนะครับผมเพราะว่า ทางกลุ่มเนี่ยมันจะมีกฎของเขานะครับ ทีนี้เนี่ยพี่ๆก็สามารถกดดูได้เลยนะครับผมจัดการโพสต์เนี่ยครับดูได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยพี่ๆผมแชร์เข้าไปเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ผมแชร์เข้าไปเลยนะครับ มันก็อยู่อย่างนี้แหละคือผมไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย คือมันอยู่ในนี้ แต่วิธีการแก้แบบไหนนะครับผมวิธีการแก้แบบง่ายๆนะพี่ๆไม่ต้องแชร์ไปอีกแล้วพี่ๆกดคำว่าลบทิ้งเนี่ยตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นแบบนี้เห็นแบบผมเนี่ยลบทิ้งเลยนะครับผมเพราะว่าเราแชร์เข้าไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเจ้าของกลุ่มเนี่ยไม่อนุญาตให้เราแชร์เข้าไปแล้ว แล้วมันจะมีปัญหามันจะทำให้เราเสีย ต่อไปเนี่ยมันจะทำให้ Facebook เราเสียนะครับผมทีนี้เนี่ยกดลบได้เลย กดลบทิ้งเลยนะครับผมกดลบเลยนะครับ โอเคกดลบให้หมดเลยนะครับผมมีอะไรที่มันไม่เหมาะสมกดลบให้หมดเลย ทีนี้เนี่ยพอลบเสร็จแล้วปุ๊บ พี่ๆก็ง่ายๆครับผมกดย้อนกลับนะครับ แล้วก็กลุ่มเนี่ยเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยเวลาเราลบออกปุ๊บมันก็จะหายไปเลยนะครับผมมันจะไม่มีนะจะเห็นนะ แล้วก็วิธีการที่จะเราออกจากกลุ่มเลยนะครับผมเพราะว่าเรากลุ่มนี้เราแชร์ไปไม่ได้แล้วออกจากกลุ่มตรงนี้นะ เนี่ยวิธีการออกจากกลุ่มเนี่ยกดตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะมีแบบว่ายกเลิกครับผมยกเลิกติดตามกลุ่ม แล้วก็มีการออกจากกลุ่มเนี่ยข้างล่างเลยนะครับผมกดข้างล่างเลยเนี่ยตรงนี้เลยครับผมออกเลยเพราะว่ากลุ่มนี้ เข้าแล้วไม่อนุญาตให้เราแชร์นะครับผมออกไปเลยครับผมก็แค่นี้ นะครับออกแล้วจบครับแค่นี้แหละครับผมคือนี่แหละสามารถทำให้เราปลอดภัยได้นะครับผมพี่ๆลองทำดูนะ คือที่ผมมาทำคลิปให้พี่ๆดูเนี่ยคือผมกลัวพี่ๆเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยพี่ๆเจอเหมือนผม แล้วก็พี่ๆก็จะหมดกำลังใจแล้วก็จะเสียความรู้สึกนะครับผมเหนื่อยนะครับผมทำคลิปอุตส่าห์แบบทำคลิปเยอะๆนะครับผมแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะๆสุดท้าย Facebook ของเราเนี่ยเสียไม่สามารถสร้างรายได้ได้จาก Facebook เนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามผมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ